ครับ ในส่วนของ อสังหาทางด้านที่อยู่อาศัยนะครับเราพบว่าจริงๆในไตรมาส 4 เนี่ยนะครับการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยมีการติดลบประมาณสัก 12% นะครับจริงๆอันนี้เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่สะท้อนว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะครับของอสังหาเนี่ยของปี 66 เนี่ยถือว่ามีการแผ่วลงนะครับมีการชะลอตัวลงนะครับจริงๆแล้วภาพรวมทั้งปีของปี 66 เนี่ยต้องบอกว่ามีการติดลบสัก 6.6% นะครับซึ่งตรงนี้เองเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนนะครับว่า ในภาวะที่ ปี 66 เนี่ยต่อเนื่องจากปี 65 เนี่ยต้องถือว่ามีการชะลอลงนะครับเล็กน้อยนะครับซึ่งอันนี้นะครับเรามองว่าในปี 67 เองเนี่ยทิศทางในครึ่งปีแรกเนี่ยยังคงค่อนข้าง ไปต่อเนื่องจากปีปลายปี 66 นะครับและยังอาจจะยังไม่กระเตื้องขึ้นมากนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในครึ่งปีหลังของปี 67 เนี่ยน่าจะมีการกระเตื้องขึ้นได้ชัดเจนนะครับอันเนื่องมาจากที่เราจะเห็นอาจจะได้เห็นอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับรวมถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเม็ดเงินต่างๆที่รัฐบาลมีการนำงบประมาณมาใช้จ่ายเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยเข้ามาสู่ระบบแล้วก็เข้าไปถึงประชาชนมากขึ้นนะครับใน ปี 67 นะครับเรายังเชื่อว่าการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยอาจจะเห็นการขยายตัวเล็กน้อยจากปี 66 นะครับซึ่งคาดว่าจะอยู่ประมาณสัก 1.6% นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นทิศทางที่ ภาพรวมแล้วเนี่ยต้องเรียกว่ายังคงอยู่ในช่วงที่ฟื้นตัวอย่างช้าๆครับ
ภาพรวมของปี 66อะค่ะมาโอนกรรมสิทธิ์อะค่ะถ้ามองย้อนไปถึงก่อนช่วงโควิด
ครับ อันนี้ต้องเรียนครับว่าในปี 66 เนี่ยเราเห็นว่ามันลดลง 6.6% ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับปี 64 เนี่ยต้องเรียกว่ายอดโอนกรรมสิทธิ์ทั้งจำนวนหน่วยและมูลค่าเนี่ยสูงกว่าในปี 64 ซึ่งเป็นปีที่โควิดเนี่ย กำลังจะหมดไปนะครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ ต้องถือว่าฟื้นตัวนะครับแล้วนะครับแต่ยังเขาเรียกว่ายังมีการชะลอจากปี 65 เนื่องจากปัจจัยลบในปี 66 เนี่ยมีอยู่ค่อนข้างมากครับทั้งทางที่มีการใช้มาตรการ LTV ในการควบคุมการให้ สินเชื่อรวมถึงการที่มีดอกเบี้ยขึ้น 5 ครั้งนะครับดอกเบี้ยนโยบายขึ้น 5 ครั้งใน ช่วงปี 65 66 นะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีการชะลอนะครับการตัดสินใจในการซื้อที่อยู่อาศัยไปค่อนข้างมาก
ในส่วนของแบงค์ที่ไม่ยอมปล่อยกู้ในส่วนนี้นี่จะกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆแล้วก็จะเห็นนะว่าตัวเลขเนี่ยในส่วนของ กลุ่มที่มี การซื้อนะครับต่ำกว่า3ล้านบาทเนี่ยมีการถูกปฏิเสธสินเชื่อเนี่ยเยอะขึ้นในช่วงนี้นะครับอันนี้เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วคงจะเป็นภาวะความมั่นคงนะครับที่ สถาบันการเงินเนี่ยมองว่ากลุ่มนี้อาจจะมีหนี้ครัวเรือนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างกรณีของ มี ตัวเลขของกลุ่มที่มีการชำระเงินที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหรือว่ากลุ่ม SM เนี่ยในกลุ่มนี้เยอะนะครับขึ้นนะครับในช่วงหลังตามข่าวนะครับเราก็พบว่าตรงนี้เองก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สถาบันการเงินเนี่ยมีความระมัดระวังในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นพิเศษจริงๆนะครับก็จะกระทบให้คนที่มีโปรไฟล์หรือว่ามี background ทางการเงินที่อาจจะมี ไม่ได้ดีพอนะครับก็อาจจะยากที่จะได้รับการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะครับ
อยากให้ย้ำในส่วนของที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ครับ ในส่วนของรัฐบาลที่ จะได้มีนโยบายช่วยเหลือนะครับก็จริงๆรัฐบาลก็ได้มีการนโยบายที่ช่วยเหลือพอสมควรนะครับตอนนี้ก็มีมาตรการในเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมการโอนนะครับให้เหลือ 1% นะครับหรือว่าในส่วนของค่าจดจำนอง 0.01% นะครับลดเหลือตรงนั้นนะครับจาก 2% อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ คนเนี่ยน่าจะกระตุ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในภาวะที่คนยังไม่ตัดสินใจชัดเจนและภาวะดอกเบี้ยยังไม่ลดลงเนี่ยหากมีการลดในส่วนของมาตรการ ในการ ลดค่าธรรมเนียมการโอนเนี่ยจาก 1% เหลือ 0.01% เช่นเดียวกับในช่วงของปี 64 63 นะครับก็จะช่วยทำให้คนเนี่ย ที่ต้องการซื้อเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายในวันโอนเนี่ยน้อยลงนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่า เดิมเนี่ยถ้าลด 0.01% ล้านหนึ่งเนี่ยจ่ายแค่100 บาทในการโอนในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับแต่ว่าพอขยับมาเป็น 1% ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็ทำให้จาก 100 เป็น 10,000 บาทที่ต้องมีการจ่ายนะครับตอนนี้ในภาวะที่คนเนี่ยยังไม่พร้อมในที่จะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเช่นนี้เนี่ยการลดค่าธรรมเนียมการโอนถือว่าเป็นการช่วยกระตุ้นได้มากนะครับในขณะเดียวกันการให้ soft loan หรือว่าการให้การผ่อนปลน LTV ในอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะฮะกระตุ้นให้คนเนี่ยมีความพร้อมในการซื้อที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นครับ
ค่ะในช่วงมาตรการที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะตัวไหนควรที่จะออกมาในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด 0.0 0.001 เนี่ยควรที่จะออกมาช่วงไหนคะ
จริงๆแล้วผมว่าถ้ารัฐบาลพิจารณานะครับใน ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ เราเห็นแล้วว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปี 66 เนี่ยตัวเลขการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยมัน drop ลงมาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะไตรมาส 4 ที่ drop ประมาณ 12% อย่างที่บอกนะครับตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าออกมาในช่วงนี้แล้วเนี่ย sentiment ของการซื้อหรือว่าการตัดสินใจนะครับก็จะดีขึ้นนะครับทำให้คนอยากซื้ออยากโอนกันได้มากขึ้นคนที่ซื้อแล้วจองซื้อแล้วจะชะลอการโอนก็จะได้ตัดสินใจโอนได้เร็วขึ้นนะครับสภาพคล่องต่างๆของผู้ประกอบการก็จะดีขึ้น backlog ต่างๆจะถูกระบายนะครับแล้วก็การเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับก็จะเกิดขึ้นมาการจ้างงานก็จะดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ควรจะเป็นในช่วงนี้เลยรวมถึงตัว LTV ด้วยนะครับ